ทุกคน เราจะมาเล่น map map ตกคาโบกา ทุกคนดูนี่ มันจะสนุกมากเลย นี่เมื่อกี้เราก็เพิ่งเล่น Roblox ไปเมื่อกี้ เราจะ เล่นกันที่นี่ กำลัง คนดูร้านดิร้านสกปรกมาก
แบรนด์ที่ให้เงินสนับสนุนคนไปทำแบบนี้
คนดูร้านดิ
แล้วก็แบบนี้ ตั้งโดยคนไทยอย่างคุณเฉลียวอยู่วิทยา ซึ่งคนที่เอาไปเปิดตลาดต่างประเทศให้คือ
เอาไปทิ้งเลย
partner
โอ๊ยลืม เราจะเอาแมวตัวนี้ นี่ไงตกอยู่ ลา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  เจอคนแบบพี่เนี่ย พี่ต้องเอาไปเลี้ยงแล้วสิ ทุกคน ทุกคนดูนี่ เนี่ยน่ารักไหม พี่เขาก็เลยปล่อยเลย พี่เขาปล่อย ปล่อยตะกร้าอาหารเลย ทุกคนอยากซื้อ บ้านมากเลยอะทุกคน แล้วแต่เราอะเนี่ยเราอะไรรู้ไหมเราซื้อไม่ได้แม่เราไม่ให้ซื้ออะทุกคน อยากได้บ้านอะ ถ้าถ้าแม่วันเกิดเราแล้วเดี๋ยวเราแม่เราจะซื้อ บ้านให้สามหลัง เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านตอนวันเกิดนะบ้านหลังนี้ ก็สิบเก้าบาทเองทุกคนถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อได้ แต่ว่าเราจำได้นะแต่ว่าแม่เราไม่ให้ซื้อทุกคน ดูดิน่ารักไหม เนี่ยน่ารักไหมพี่สาวสุดแซ่บเนี่ยพี่สาวชุดเหลือง ที่เราเคยเล่น แต่เราไม่ได้ลงคลิปเพราะเราลงคลิปไม่เป็นตอนนั้น เราลงคลิปนี้เพราะ เพื่อความสนุกแต่ดูอย่าไปดูบ้านเราเลย อย่าอะไรเลยนะอย่า แต่เราทำเอง อย่า บ้านเรารกอะ เดี๋ยวเราจะมาสอนจัดบ้านให้สวยๆกันนะทุกคน เราต้องเอาขนของออกให้หมดก่อน แล้วเราก็ต้องเก็บของให้หมดก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องลบของให้หมดเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันน่ะ จะทำยากมาก และไข่อีสเตอร์เนี่ยพี่ไปหามาเองนะทุกคนเราไม่ได้ไปซื้อนะคะ พี่หามาเองจากวันเทศกาล Easter egg ค่ะทุกคน คน ทุกคนเราเราเอามาจากเทศกาล Easter egg แค่นี้นะ แค่เนี้ย ถ้าใครมาไม่ทันไม่ต้องเสียใจนะ มันมีให้อยู่แล้ว มันจะมีให้อ่ะ มันจะมีให้ที่โรงของขวัญ ที่มันมีหนูอ่ะ ทุกคนมีหนู หนูหนึ่งตัวแต่พี่ไปเอาหนูอีกหนึ่งตัวอะไรนั้น มาทุกคน แต่เสียงดังๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ แล้วเราก็จะมาสอนทำเค้กคนที่ ทำเค้กไม่เป็นเราขอเสกอาหาร วิธี เราขอเสกอาหารที่ต้องทำเค้กมาหน่อย อันนี้ กับสีเขียวอันนี้นะ น่าจะเป็นเค้กแล้วอันนี้ กับอันนี้จะเป็นสีอะไรรู้ จะเป็นนมอะไรรู้ไหม จะเป็นนมนี่ จะเป็นเค้กเนี่ย เราทำเป็นสามชั้นแค่นี้ได้แล้ว แล้วถ้าใครอยาก ใครอยากได้ของตกแต่งเป็น เราก็ทำเป็นแบบนี้ก็ได้ เราก็ทำได้แล้วทุกคน หรือถ้าใครอยากทำเป็นแบบอื่น เราก็เอาคุกกี้อันนี้มาก็ได้นะ หรือถ้าใครจะทำให้หมาเนี่ย หมาในเกมเนี้ย ใช้อันนี้ได้เลยนะ โอเค ทุกคนดูนี่น่ากินไหมน่ากินไหมทุกคนเราทำเองนะ เราทำเองเดี๋ยวเราให้เราสอนแบบอื่นนะ รู้วิธีการแบบเค้กเลยใช่ไหมล่ะ รู้แต่พี่ก็รู้เหมือนกัน เพราะพี่เป็นคนสอนไง เราก็ทำเป็นแบบคุกกี้อยู่นะ คนนี้ แล้วของหวานอย่างอื่นก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อของหวานเองนะคะ บลูเบอร์รี่ก็ได้เอาบลูเบอร์รี่ช็อกโกแลตก็ได้ นี่ ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ก็ได้พี่จะ สอนวิธีทำแบบ อร่อยอร่อยคนที่ชอบกินช็อกโกแลตนะ พี่จะเอาขนมแช่ก่อน แบบสองชั้นก็จะแค่แบบ นี้ กับแบบ นี้กับแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ ด้วย ก็จะเป็น เค้กสับปะรดโอ้ยทุกคนขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษทุกคนมันไม่สุภาพนะ ขอโทษ เวลาเราทำอ่ะอย่าไปทำแบบนี้นะ ทุกคนเวลาเรามี คลิปเนี่ยอย่าไปทำแบบให้มันแบบตลกตลกนะคะโอเคไหมคะ ทุกคนเราก็จะไปแช่ตู้เย็น ที่เค้กที่อร่อยมากที่สุด แล้วอันเนี้ยสมมติว่าเป็นวันเกิดคน น้องใช่ไหมน้องหรือพี่ เราก็เอาเค้กพวกนี้มาได้เลย พี่น้องใครอ่ะ ชอบกินนี่ นี่เดี๋ยวเราก็จะพาไปเอาของขวัญนะคะทุกคน คุง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ย ไปทำไว้แบบนี้นะ อันนี้น่ารักนะน่ารักไหม ทุกคน เราเป็นคนมาเอง อันเนี้ยน่ารักไหม เราไปเอามาจากคนนี้เลย งงเดะเอามาได้ไงแล้วมีเพชรด้วยนะ แต่เราจะตามพาไป แบบเป็นแบบตามหาเพชรแต่ว่าเราไม่มีที่สถานที่ที่มีเพชร แล้วอะ เราอะมีแค่นี้นะ ทุกคนเรา เราเสียงเบาไปหน่อยนะไหม แต่ ความจริงอะเรามีเสียงสองเสียงสามนะ เราจะทำแบบนี้มันเนียนมากเลย มันเนียนเหมาะสำหรับเราเล่นบทโจรเลยนะคะทุกคน มันเนียนจริงๆอะทุกคนแต่ว่ามันไม่เห็นนะ บังไว้ แต่รูปภาพเยอะไปหน่อยไหม ไม่ค่อยเยอะนะทุกคน รูปภาพอะ ไม่ค่อยเยอะนะทุกคน บ้านเรารกไปหน่อยไหม เราจะพามาหา วิธีจัดบ้านให้สวยๆกันนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เก็บของให้หมดไป ให้หมดเลยนี่ อันนี้เก็บ เข้าที่เข้าทาง นี่ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องเพราะอันนี้เราต้องใช้อยู่ อันนี้เราไม่ เราก็ต้องใช้เราก็ไว้อย่างนี้ นี่แล้วก็ไว้อย่างนี้ หนังเตียงนอนน้องสุดน่ารักเลยนะเนี่ย เล่น นี่ก็เป็นกล่องทั้งหลาย ที่ก็ต้อง อ่าเนาะ ดูไหมเราเราอะ เรา เนี่ยอันเนี้ย รู้ไหมเรามาจากไหน นี่เราทำแบบนี้มันก็มาออกมาเองทุกคน คลิปนี้น่าจะสนุกนะคะไม่เหมือน Roblox เพราะว่าเราเล่น Roblox ไปเมื่อกี้ แล้วก็ถ่าย ไปอ่ะแล้วมันก็สนุกมากเลยนะทุกคนเนี่ยเลยไปเล่น Roblox แล้วก็อย่าลืมไป น้อง โยโกะ ทุกคนอย่าเราลองเอาอาหารให้นอนกินนะ ดูซิว่านอนจะเป็นไง น้องเป็นไง น้องชอบกินอาหาร แล้วน้องก็จะยิ้มเนี่ย เนี่ยทุกคน ทุกคนอยากใครอยากดูพี่เราเรียนบอลเดี๋ยว เพราะพี่เราจะใกล้จะไปเรียนบอลแล้ว ห้าโมงพี่เราจะเรียนตอนหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราไปโชว์ที่สนามบอลอีก เพราะว่า ทุก ทุกคนฮะเดี๋ยวไปติดตามช่องพี่ด้วยนะ ช่อง พิมพ์ พิมพ์ ไม่รู้แล้วอ่ะช่องพิมพ์อย่างเดียวก็ได้พิมพ์พิมพ์อย่างเดียว พิมพ์ P R E M E นะคะทุกคน แค่นี้ ก็จะได้แล้วค่ะ เราเป็นนัก cast เกมถ้าเราโตไปเราอยากเป็นนัก cast เกมค่ะ ทุกคน เราโตไปเราจะเป็นนัก cast เกมนะ ทุกคนรู้ไหม ทุกคนรู้ไหม ถ้าเราโตเราจะเป็นนัก cast เกม แล้วเราก็จะทำคลิป ต่างๆที่เป็นเรื่องเกมนะ อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ ติดตามช่องนี้แล้วอ่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเฮ้ยไม่ได้จบเลย คลิปนี้มุกตลกอย่างเดียว จริง มีมุกตลกไหม ตลกสินะ ก็ตลกอยู่นะเนี่ย ทุกคนบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะเราจะพารีวิวทั้งร้านเลยถ้าถ้าทุกคนอ่ะ ไม่รู้จักเกมนี้เดี๋ยวเรา เราจะพาไปนะ เราจะพาไป ไปชนที่นี่นะ ไม่ใช่ เราไม่ได้โชว์ตรงนี้อันนี้ก็คือที่ซื้อของ กดตรงนี้นะถึงจะซื้อของเนี่ย แต่เราไม่ซื้อค่ะแม่เราไม่ให้ซื้ออันนี้ก็จะเป็น เหมือนห้างตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลงขยะ นะ ทุกคนถ้าใครไม่เคยเล่นแบบนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะพาไปโหลดนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแมปแล้วพี่ก็จะพาโหลดโอเคไหม ทุกคน โอเคไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะทำคลิป แคสเกมต่ออีกต่อไปนี้ แล้วเราก็อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นที่โชว์หนังอันนี้ก็เป็นห้างอันนี้ก็เป็นโรงของขวัญ อันนี้ก็เป็นโรงเรียน อันนี้ก็เป็นตลาด อันนี้ก็เป็นโรงขยะ อันนี้ก็เป็นโรงขยะ อันนี้ก็เป็นที่ตัดผม ร้านตัดผม อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อ ก็จบแล้วค่ะ จบคลิปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องพีมด้วยนะคะ และจบคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน